พระสีสะแรงแงงหลวงปู่แย้มวัดสามง่ามจังหวัดนครปฐมพิมพ์ห้าเหลี่ยม ด้านหลังจะฝังตะกรุดเงินนะครับ พร้อมลูกสะกดจัดสร้างในปี 2550 ถึง 2551 นะครับ พระสีสะแรงแงงของหลวงปู่แย้มวัดสามง่ามจังหวัดนครปฐมนะครับ ดินมวลสารจะเป็นดินผสมผงพายนะครับ กระดูกนะครับเถ้าอังคารนะครับ แล้วก็ดินเจ็ดป่าช้านะครับเป็นหลักนะครับ อันนี้ก็ออกในช่วงปี 2550 ถึง 2551 เหมือนกันนะครับ ต่างเดือนนะครับ ด้านหลังจะเป็นหลังยอนะครับ กดพิมพ์กันในวัดนะครับ พิมพ์นี้จะสร้างน้อยนะครับ อาจจะไม่ค่อยมีให้เห็นนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นรุ่นสุดท้ายนะครับ เป็นแบบกลมนะครับ ด้านหน้าฝังตะกรุดเงินนะครับ แล้วก็มีแบบฝังตะกรุดเงินกับไม่ฝังนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามในเพจได้นะครับ เพจพระสีสะแรงแงงหลวงปู่แย้มนะครับ วัดสามง่ามจังหวัดนครปฐมนะครับ นี่นะครับ ส่วนใหญ่พระสีสะแรงแงงหลวงปู่แย้มนะครับ โดยมากนะครับ จะเป็นที่นิยมของต่างชาตินะครับ เมื่อก่อนผมมีเยอะนะครับ นี่ก็เหลือเพียงเท่านี้นะครับ ก็เก็บติดตัวไว้บ้างครับนิดหน่อยนะครับ แต่ถ้าเผื่อใครสนใจก็ลองไปสอบถามในเพจได้นะครับ ขอบคุณครับ
ในเพจพระสีสะแรงแงงหลวงปู่แย้มวัดสามง่ามจังหวัดนครปฐมก็จะเหลืออยู่แค่4องค์นี้นะครับ แล้วก็จะเหลือเป็นพยัญชนะสีแดงนะครับ อันนี้ผมรับประกันให้นะครับ จัดสร้างในวัดสามง่ามนะครับ มวลสารก็จะเป็นดินกุมารนะครับ ผงเถ้าอังคารนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ